เดี๋ยวจะพาไปดูชันโรงกันนะครับ อันนี้รังเอาไว้ล่อครับ มีขวดด้วย เผื่อว่าหลุดออกมาก็จะมาเข้าตรงนี้ได้ มีหนึ่งรังตรงนี้เป็นไข่แผงลาวิเซพ อันนั้นก็ลาวิเซพ อันนี้ก็ลาวิเซพนะครับ แล้วก็อันนี้จิ๋ว ไปดูลาวิเซพกันละกันวันนี้ผมให้ดูรังนี้ครับ รังนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในท้องถิ่นบริเวณนี้นะครับ ที่ผมอยู่ ก็มีการเข้าๆออกๆกันตลอดเลย เยอะด้วย ในบริเวณนี้นะครับ หลังบ้านผมเนี่ยก็จะมีสวนกล้วยอยู่ แล้วก็ตรงนี้ต้นสร้อยอินทนิล แล้วก็มีต้นรักแรกพบอยู่ตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนี้ แต่ว่าถ้ามันไม่โดนแสงมันจะไม่ค่อยออกดอกนะครับ แล้วก็มะกรูด มะนาว ฝั่งนู้นมีต้นไม้ขี้เหล็กอยู่ ต้นขี้เหล็กต้นใหญ่ๆ แล้วก็โซนนู้นมีดงอ้อยอยู่ครับ แล้วก็หน้าบ้านมีชมพู่ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ก็น่าจะช่วยให้รังนี้อยู่ได้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนไปดูกัน ตอนนี้เรียกว่าน่าจะแน่นพอสมควรแล้วนะครับ ตรงนี้ไข่เต็มเลย ตรงนี้เป็นอาหารทั้งหมดเลยผสมกับน้ำหวาน รังนี้เนี่ยผมเลี้ยงไว้เพื่อศึกษาแล้วก็ชอบดูครับ ดูมันน่ารักดี ตัวเล็กๆ คนที่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยอาจจะเห็นแล้วมันน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราดูถ่ายแบบมาโครจริงๆเนี่ย เขาก็คือผึ้งตัวเล็กๆเนี่ยแหละครับ แต่ว่าไม่มีเหล็กใน แล้วก็เป็นผึ้งที่มีสังคมขนาดใหญ่ มีนางพญาด้วย แล้วก็จะมีตัวงานอยู่ ตัวงานในรังก็ทำหน้าที่ตามอายุนะครับ อายุน้อยก็จะทำความสะอาดรัง อายุมากขึ้นมาก็จะทำหน้าที่ที่สำคัญมากขึ้น อาจจะสร้างถ้วยไข่ สร้างถ้วยน้ำหวาน หน้าที่ถัดมาก็สะสมอาหารไว้ในตัวช่วยแบ่งให้เพื่อนๆ ถัดมาอาจจะเป็นเริ่มจะต้องออกไปผจญภัยข้างนอกแล้ว พอชันโรงอายุเยอะนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนไปหาอาหาร หาน้ำหวาน หาเกสรเข้ามาในรัง แล้วก็สะสมไว้ นางพญาก็ทำหน้าที่ไป เวลาเขาจะไปหาอาหารเนี่ย ก็จะมีการโหวตภายในรังด้วยว่า วันนี้เราจะไปตรงจุดนั้น วันนี้ไปจุดนู้น เรียกว่าเป็นสังคมแบบประชาธิปไตย ที่น่ายกย่องเลยนะครับ ชันโรงนี้ ผมเลยชอบมาก แล้วสายพันธุ์ไข่แผงหรือว่าลาวิเซพเนี่ย ไข่ก็จะสวยมากครับ เรียงเป็นแผงๆเป็นชั้นๆเลย ซึ่งรังนี้เนี่ยผมจะไม่ยุ่งกับเขาเลย ปล่อยไว้แบบนี้เลยครับ ผมเลี้ยงเพราะต้องการอนุรักษ์ แล้วก็ศึกษา แล้วก็อาจจะเป็นอาชีพในอนาคต ต้องใช้เวลานานหน่อยในการทดลองครับ การเลี้ยงชันโรงนั้นไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับ แค่มีพืชอาหารไว้ให้เพียงพอ ผมมีต้นแคต้นใหญ่ ต้นนี้ สร้อยอินทนิล มะกรูด แล้วก็ต้นแคอีก ใบเตย ต้นแก้วแบบแคระ มะเขือ กระเจี๊ยบ ตรงนั้นเคยปลูกข้าวโพดครับ แล้วก็มีมะนาว แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีทุ่งดอกดาวกระจายอยู่ แล้วก็ต้นนี้ต้นอะไรสักอย่างที่มีลูกส้มๆครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ช่วงที่มีดอกก็จะมีดอกเยอะเลย พริก กะเพรา ยี่หร่า แล้วก็ตะไคร้ ถ้าเป็นไม้ดอกเนี่ยก็จะช่วยได้ดีนะครับ อันนี้เหลืองชัชวาล เดี๋ยวรอโตแล้วออกดอกน่าจะให้น้ำหวานเยอะเหมือนกัน อันนั้นต้นชมพู่ อันนั้นมะยม แล้วก็โซนทางนู้นก็มีต้นไม้อีกครับ หน้าบ้านก็มีดงอ้อยอยู่ เป็นอาหารฉุกเฉินของชันโรงได้ และนี่ก็เป็นดอกกระเจี๊ยบนะครับ จากต้นกระเจี๊ยบ ชันโรงจะชอบดอกไม้ที่มีรูปทรงแบบเปิด เข้าถึงเกสรแล้วก็น้ำหวานได้ง่าย ถ้าเป็นดอกอะไรก็ได้ที่เป็นทรงเปิดแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถช่วยเป็นอาหารให้ชันโรงได้